เดี๋ยวนี้มึงเป็นอะไรนะมึงทำไมวะไะไครับพี่มึงไม่ให้ความเคารพกูมั่งวะความเคารพอะไรผมก็เคารพพี่ตลอดแม่งเดินไปมึงคิดว่ามึงดังขนาดนั้นเลยเหรอวะนี่กูนี่กูจัดการค่ายมึงคนใหม่เขาเพิ่งแต่งตั้งวันนี้โอ้โหโบดีต้องเรียกกูว่าไงโบดีเรียกกูว่าไงเซนเดี๋ยวนี้เรียกแบบนั้นไม่ได้แล้วเรียกไงเรียกดังเออดังๆ เออมีอะไรจำด้วยอยากถือกูม,มากนะักความรู้ตี่ตลอดเออนมนมบอได้บอนมเดี๋ยวว่าคุณเป็นในวันเดียวเป็นในวันเดียวเอาทำไมกูเป็นในวันกูมีตำแหน่งตรงนี้ ได่าแล้วด่าแลไม่คมนี่ฟันเ็าแล้ววันนี้เลยมันเป็นแค่วันเดียวเลยเขาหน้าแล้วเร็วแล้วอ้าไอ้คนดูแลประเทศจะไม่เจริญนะกูเป็นคนดูแลวันนี้วันแรกก็คือต้องนับตั้งแต่วันนี้วันแรกต้องเรียกกูให้มันชัดๆนี่ป่าแล้วเนี่ยไม่ไม่ไม่ออกาอย่งไปครับเข้าใจไหมเอ้ย้านี่ได้ข้าวมามาี่มาที่มานี้มานี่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 มาีมานี่มา่ม เดี๋ยวนี้มึงต้องเรียกใหม่ข้ามาข้ามามึข้ามาใกล้เฮ้ยมึงเข้าไปหาคุณหนุ่มสิกูจัดการหนุ่มกูเรียกคุณหนุ่มได้ไงรองขามเลยนี่รองขามก็วางดีดีเออใช้อะไรไม่ได้ใช้ในวันอะไรช่วยกันทำทำได้ทำกูมีตำแหน่งผู้จัดการค่ายมวยเพชรยินดีวันนี้เรียกจากวันนี้แล้วเรียกว่าอะไรเรียกใหม่เป็นการเอออันี่คนไอ้นี่คนมัน เฮ้ยมึงพยายัมไปมึงพยายัมไปอยู่งี้ทำไมเดี๋ยวนี้ต่อยมวยรับบทชนะนอกมาแอคซะและทีนี้แอคซะและนี่วันนี้ผมได้รับตำแหน่งผู้จัดการค่ายมวยเพชรยินดีเรียกผมว่าไงนะเอาโอเคมีอะไรอย่างนี้ให้มากงานรู้ว่าเก่าเหรอเดี๋ยวนี้แม่เดี๋ยวนี้เก่าเหรอปิดไฟผู้จัดการเข้าใจไหม อย่าทำแบบนี้เข้าใจไหมฟังรู้เรื่องไหมไ่อ้เดิกเลย